พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
เชิญฟังบทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโก
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จถึงเมืองกาเปอรนาอุมพร้อมกับบรรดาศิษย์ เมื่อถึงวันสะบาโต พระองค์เสด็จเข้าไปในศาลธรรม ทรงเริ่มสั่งสอน คำสั่งสอนของพระองค์ทำให้ผู้ฟังรู้สึกประทับใจอย่างมาก เพราะทรงสอนเขาอย่างทรงอำนาจ ไม่เหมือนกับบรรดาธรรมาจารย์ ขณะนั้นในศาลธรรมชายคนหนึ่งซึ่งมีปีศาจสิงอยู่ร้องตะโกนว่า ท่านมายุ่งกับเราทำไม เยซูชาวนาซาเรต ท่านมาทำลายเราใช่ไหม เรารู้ว่าท่านเป็นใคร ท่านคือองค์พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระเยซูเจ้าทรงดุปีศาจ และตรัสสั่งว่า จงเงียบ ออกไปจากผู้นี้ เมื่อปีศาจทำให้ชายผู้นั้นชักและร้องเสียงดังแล้ว มันก็ออกไปจากเขา ทุกคนต่างประหลาดใจ จึงถามกันว่า นี่มันเรื่องอะไร เป็นคำสั่งสอนแบบใหม่ที่มีอำนาจ เขาสั่งแม้กระทั่งปีศาจ และมันก็เชื่อฟัง แล้วกิตติศัพท์ของพระองค์ก็เลื่องลือไปทุกแห่งตลอดทั่วแคว้นกาลิลีทันที พระวาจาของพระคริสต์เจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
เชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก ประเทศอิสราเอล ในสมัยของพระเยซูคริสต์เจ้า แบ่งออกเป็นสามแคว้นใหญ่ๆคือแคว้นกาลิลีทางเหนือ แคว้นสมาเรียตรงกลาง และก็แคว้นยูเดียทางใต้ พระเยซูคริสต์เจ้าโดยพื้นเพ เป็นคนแคว้นกาลิลี แต่พระองค์เสด็จลงมารับพิธีล้างจากนักบุญจอห์นบัพติสต์ ที่แม่น้ำจอร์แดน พื้นที่ตรงนั้น น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของแคว้นยูเดียทางใต้ หลังจากนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เสด็จไปเข้าเงียบ ในที่เปลี่ยวเป็นเวลา40วัน40คืน เพื่อเตรียมจิตใจของพระองค์ หลังจากเข้าเงียบแล้วพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เสด็จออกมา แล้วพระองค์ได้เลือกอัครสาวก ชุดแรก และพระองค์ก็เทศนาสั่งสอน การเทศนาสั่งสอนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ไม่เพียงแต่เทศด้วยเสียง ให้เขาได้ยินเท่านั้น แต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ได้กระทำได้รักษาคนที่เป็นโรค ปลุกคนตายให้กลับเป็นขึ้นมา ปลอบโยนผู้ที่มีความเศร้าโศก ชื่อเสียงขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่กระทำที่แคว้นยูเดีย น่าจะได้ยินไปถึงแคว้นกาลิลี หรือแม้แต่เมืองกาเปอร์นาอุม หรือแม้แต่ เมืองนาซาเรตซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของพระองค์ แต่ว่าชาวนาซาเรต ชาวกาเปอร์นาอุม ซึ่งอยู่ ทางเหนือนั้น ยังไม่เคยเห็นกับตา ว่าคนชื่อเยซูนั้น ทำอะไรได้บ้าง รู้แต่ว่าคนชื่อเยซู เป็นลูกของมารีและโจเซฟ ครอบครัว ช่างไม้จนๆครอบครัวหนึ่ง พี่น้องในวันนี้ เราจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เสด็จกลับไปที่บ้านเกิดเมืองนอนของพระองค์ คือไปที่แคว้นกาลิลี และก็ไปที่เมืองคาเปอร์นาอุม เมืองกาเปอร์นาอุมนั้น ตั้งอยู่ติดทะเลสาบกาลิลี และ เมืองกาเปอร์นาอุมนั้นมีศาลาธรรม อยู่ที่อยู่ตรงนั้น อยู่ใกล้ๆกับบ้านของแม่ยายของนักบุญเปโตร พี่น้องที่รัก วันนี้เราได้ยินว่าพระเยซูคริสต์เจ้า ไปที่ศาลาธรรม ในวันสะบาโต ชาวยิวกำหนดให้วันสะบาโต ซาบัต หรือว่าชาบัตแปลว่าหยุด พักผ่อน ชาวยิวถือว่า วันเสาร์คือวันสะบาโตและเขาก็ไปที่ศาลาธรรม ศาลาธรรมนั้น เป็นสถานที่อะไร ตามกฎหมายของชาวยิวกำหนดเอาไว้ว่า ที่ใดก็ตาม ที่มียิว อยู่รวมกัน มากกว่า10ครอบครัว ที่นั่นขอให้สร้างศาลาธรรมขึ้นมา ศาลาธรรมนั้นมีเอาไว้เพื่อหนึ่ง เพื่อที่จะ สวดภาวนา สอง เอาไว้เพื่ออ่านพระคัมภีร์ และสามเอาไว้เพื่อ ฟังการอธิบายพระคัมภีร์ แต่ว่าที่ศาลาธรรมของชาวยิวนั้นไม่มีนักเทศน์ประจำพี่น้อง มีแต่หัวหน้าศาลธรรม แต่หัวหน้าศาลธรรมนั้นไม่ได้เป็นพระสงฆ์ ไม่ได้เป็นสมณะ หัวหน้าศาลธรรมมีหน้าที่ในการดูแลศาลธรรมให้สะอาดเรียบร้อยปลอดภัย แต่หน้าที่หนึ่งของหัวหน้าศาลธรรมก็คือว่า คอยดูว่า คนที่มาในศาลธรรมเนี่ย มีใครที่เป็นคนที่มีชื่อเสียง และเป็นที่เคารพศรัทธา ของคนที่อยู่ในศาลธรรมนั้น จะได้เชิญขึ้นมากล่าวสุนทรพจน์ อธิบายพระคัมภีร์ ให้กับพี่น้องได้ฟัง พี่น้องวันนี้ ในพระวรสาร พระเยซูคริสต์เจ้าไปที่ศาลธรรม และพระองค์ก็ถูกเชิญ ขึ้นมา เพื่อที่จะอ่านพระคัมภีร์ และเพื่อที่จะอธิบายพระคัมภีร์ เราจะเห็นว่าบรรยากาศที่พระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งเป็นลูกช่างไม้จนๆคนหนึ่ง ที่เขาได้ยินกิตติศัพท์ ว่าทำอะไรดีๆอยู่ที่แคว้นยูเดียตอนนี้กลับมาบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง เป็นชายหนุ่ม อายุ 30 ปีแล้วเพราะว่าพระเยซูเจ้าออกเทศนาสั่งสอนตอนอายุ30 ปี ดูมาดเท่ และเวลาเทศสอนนั้น ในพระคัมภีร์บอกว่า คำสั่งสอนของพระเยซูคริสต์เจ้า ทำให้ผู้ฟังประทับใจเป็นอย่างมาก เพราะทรงสอนเขาอย่างทรงอำนาจ ไม่เหมือน กับ การสอนของบรรดาธรรมาจารย์ พี่น้องที่รัก วันนี้อยากจะให้เรามา ไตร่ตรองดูว่า คำว่าพระเยซูคริสต์เจ้าสอนอย่างมีอำนาจเนี่ย สอนอย่างผู้ทรงอำนาจเนี่ยสอนอย่างไร และทำไมคนฟังจึงประทับใจ พี่น้องประการแรกการสอนอย่างทรงอำนาจขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าคือพระเยซูคริสต์เจ้าสอน จากหัวใจ พระเยซูคริสต์เจ้าสอนจากหัวใจ นั่นก็หมายความว่าเวลาที่พระเยซูคริสต์เจ้าสั่งสอนให้คำแนะนำนั้น พระองค์สอนจากความห่วงใย จาก ส่วนลึกของหัวใจ เพราะฉะนั้นเวลาที่พระองค์สอนนั้น คนสอนก็จับความรู้สึกได้ว่าโอ้พระเยซูคริสต์เจ้านั้น สอนด้วยความห่วงใย สอนด้วยความรัก สอนจากหัวใจ สอนหวังดี ให้คนที่ฟังนั้น ได้กลับเนื้อกลับตัวกลับใจ เราจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้านอกจากเป็นพระเป็นเจ้าและพระองค์เป็นมนุษย์ การที่พระองค์สะท้อนสิ่งที่ออกมาจากหัวใจของพระองค์เองนั้น หลายครั้ง พระเยซูคริสต์เจ้าร้องไห้นะครับพี่น้อง เราจะเห็นว่า ตอนที่พระเยซูคริสต์เจ้า ไปปลุกลาซารัส ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเขา เป็นเพื่อนสนิทของพระองค์ซึ่งตายไปแล้ว4 วันถูกฝังขึ้นอืดแล้ว แล้วพระเยซูคริสต์เจ้าก็เห็นว่ามารีกับมาธาซึ่งเป็นพี่น้องของลาซารัส เห็นบรรดาชาวยิวซึ่งมาร่วมไว้อาลัย กับลาซารัส พระองค์เห็นและพระองค์ก็รู้ว่าทุกคนนั้นรักลาซารัสและพระเยซูคริสต์เจ้าตอนที่ลาซารัสยังมีชีวิตอยู่นั้นพระองค์ก็เทศนาสั่งสอนแล้วพระองค์ เหนื่อยพระองค์ต้องการพักพระองค์ก็ไปซุกหัวนอนที่บ้านของลาซารัส แต่เวลาที่ลาซารัสป่วยพระเยซูเจ้าไม่ได้เดินทางมารักษาเขา จนกระทั่งเขาตายแล้วถูกฝังไว้4 วันแล้วพระองค์จึงมา แล้วพระองค์ก็เห็นสถานการณ์แบบนี้พระองค์รู้สึกสะเทือนพระทัย พระวรสารบอกว่าพระองค์รู้สึกสะเทือนพระทัย แต่ความหมายจริงๆก็คือว่าพระองค์ร้องไห้ เห็นไหมครับพระเยซูคริสต์เจ้านั้นมีความรู้สึกร่วม กับคนในสถานการณ์นั้นเวลาที่พระเยซูเจ้าสอนพระองค์ไม่ได้สอนโดยการอ้างอิงมาจากตำราแต่พระองค์สอนด้วยหัวใจของพระองค์เอง เพราะนั้นการสอนด้วยหัวใจการสอนด้วยความรักจึงเป็นการสอน อย่างทรงอำนาจ ประการที่สองพี่น้อง พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์สอน โดยพระองค์ต้องการเปลี่ยนแปลงจิตใจ เปลี่ยนแปลงจิตใจ พระองค์พยายามที่จะ ให้คนที่ได้รับการสอนนั้น เขาเปลี่ยนแปลง ด้วยวิธีการไหนก็แล้วแต่ เราสังเกตเห็นไหมครับว่าเวลาที่ ชาวยิวพวกธรรมาจารย์พวกฟาริสี จับหญิง ที่ล่วงประเวณี จับมาตามกฎของชาวยิวนั้นทุกคนต้องเอาหินทุ่มผู้หญิงคนนั้นให้ตาย แต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ไม่ต้องการซ้ำเติมพระองค์ต้องการเปลี่ยนแปลงจิตใจของเขา เพื่อเขาจะได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ไม่ใช่เฉพาะหญิงคนนั้นนะครับ ต้องการเปลี่ยนแปลงคนทั้งหลายด้วยที่กำลังจะลงโทษหญิงคนนั้น พระองค์ก็ก้มลง แล้วก็เอามือเขียนที่พื้นดิน เขียนว่า ใครไม่เคยทำบาปเลย ให้เอาหินทุ่มผู้หญิงคนนี้ก่อน โอ้พี่น้อง เห็นไหม เปลี่ยนจิตใจไม่ใช่เฉพาะหญิงคนนั้น เปลี่ยนจิตใจของคนทั้งหมดเลยทุกคนโอ้โหมือไม้อ่อนเลยโอ้โหหินตกตุ๊บตับตุ๊บตับเลยไม่ใช่ตกใส่หัวผู้หญิงคนนั้นนะตกใส่แม่เท้าตัวเองอ่ะ เพราะอะไรโอ้โหหันมามองดูแล้วเฮ้ยฉันมันบาปมากกว่าผู้หญิงคนนี้ด้วยซ้ำไปนะ กลับไปแล้วได้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ กลับไปตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาผู้หญิงคนนี้ก็พระเยซูเจ้าบอกว่าไม่มีใครลงโทษเจ้าใช่ไหม จงไปและอย่าทำบาปอีก เห็นไหมครับ นี่สอนอย่างผู้ทรงอำนาจสอนเปลี่ยนแปลงที่จิตใจแล้วโหมันโดนใจ มันโดนใจดำ แล้วก็ทุกคนก็กลับไป พี่น้องที่รัก ประการที่สาม พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ สอนแบบ ให้กำลังใจ พระเยซูคริสต์เจ้าโอเคบางครั้งก็โหดเหมือนกันนะคนที่มันดื้อก็โหด เวลาที่พระองค์ เห็นคนที่ใช้พระวิหารในการทำมาหากิน พระองค์ก็เอาแส้ ไล่หนีไป แต่ว่าส่วนมากพระเยซูคริสต์เจ้าก็จะให้กำลังใจ และในวันนี้เราจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ให้ความหวัง ให้ชีวิตใหม่ กับคนที่ถูกผีสิง ถามว่าผีมีเฉพาะในสมัยพระเยซูคริสต์เจ้าใช่ไหมพี่น้อง ไม่ใช่ คุณพ่อเริ่มต้นวิสาว่าหลายครั้งเนี่ย เราผิดพลาดเพราะว่า เรามีความโลภ เรามีความโกรธ เรามีความหลง นี่คือผีใหญ่3ตัว หรือบางทีเรามองไปถึง ผีที่มัน เล็กๆอีก7ตัวนะบาปต้น7ประการ จองหองแต่นีอุลามกอิจฉาโลภหารอะไรต่างๆเหล่านี้คือผีทั้งนั้น นะซึ่งอยู่ในจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ ต้องการที่จะให้เรานั้นได้รับการรักษา นะให้เราได้เข้ามาหาพระองค์ในวันนี้เราจะเห็นว่าปีศาจนั้นยังเชื่อฟังพระองค์เลย นะพระองค์บอกว่าให้เงียบแล้วก็ออกไป แล้วมันก็ออกไป การสั่งสอนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ไม่ต้องการประณามใคร แต่พระองค์ต้องการที่จะ สอนจากหัวใจ เปลี่ยนแปลงจิตใจ และก็ให้กำลังใจ ในฐานะที่เราเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นพระสงฆ์เป็นนักบวชเป็นผู้ที่มีหน้าที่ให้การอบรมสั่งสอน เราก็ควรจะเลียนแบบพระเยซูคริสต์เจ้า ในการที่จะให้คำแนะนำกับเพื่อนของเรากับพี่ของเรากับน้องของเรากับสามีภรรยา กับลูกของเรา โดยการสอนจากหัวใจ ด้วยความรัก สอนแบบเพื่อที่จะให้เขาเปลี่ยนแปลงจิตใจ และสอนแบบให้กำลังใจ และนั่นแหละจะเป็นการสอนที่ ทรงอานุภาพ ไม่ใช่เฉพาะคนเท่านั้นที่เชื่อฟังแม้แต่ผีก็เชื่อฟังเหมือนที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงสอนและขับไล่ผีในวันนี้ Dear brothers and sisters in Christ, today we are celebrating the fourth Sunday in the ordinary time. The liturgy today invites us to reflect on Jesus' teaching with authority. The philosopher Karl Marx once said that the aim of philosophy should not be just to explain the world, but to change it. The same can be said about the gospel we preach and teach. The people of Capernaum received the sacred instruction in their synagogue every Sabbath. But one Sabbath, they had a different teacher. He is Jesus Christ. Jesus' teaching contrasted sharply from the scribes because he taught with authority. When we compare and contrast the teaching of Jesus with the scribes, we notice three distinguishing qualities as follows. First, the teaching of Jesus is from the heart and not just from the head. He teaches with absolute conviction in his message because he knows that his message is in accordance with the mind of God. His preaching is a personal testimony of his intimate relationship with God his Father. The scribes, on the other hand, get their knowledge not from their personal communion with God, but from their long and intricate study of commentaries on the law. Second, the teaching of Jesus focuses on the spirit and not on the letter of the law, whereas the scribes seek to apply the prescription of the law to only the letter. Somehow, Jesus goes deeper to find out the spirit that is the original intent of the law. Consequently, Jesus is able to discover the positive value of the law. Third, the teaching of Jesus inspires a positive change of heart in the hearers. Jesus' teaching is always aiming at the way to bring about a positive change of heart in the people, not just to make the people feel bad. In the gospel today, Jesus performed healings and exorcisms together with his teaching. He showed that his primary concern is to change the human situation and not just to explain it. Now, let's look at ourselves. What is our attitude to the word of God we hear?
Do we allow it to challenge us and bring about positive difference in our lives? Or is it simply to satisfy some intellectual curiosity? If it is the gospel of Jesus that we hear, then we cannot hear it week after week and remain the same. This is the good news of today. May God bless you all. ขอพระเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน.